สวัสดีครับ DocKen นะครับ วันนี้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ขอมาแบบบ้านๆดิบๆนะครับ วันนี้เดี๋ยว ผมขอรีวิวรองเท้า super shoe นะครับที่ ต้องบอกตามตรงว่าปีนี้ ไม่ค่อยได้ใช้รองเท้า วิ่งสักเท่าไหร่ แต่ใช้ใช้อยู่นะครับ แต่ใช้ไม่เยอะนะฮะ ก็จะมีอ่ะเดี๋ยว ไล่ลงมาเลย อันนี้จะจะลกๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับ super shoe คาร์บอน ของไทยนะครับ Made in Thailand นะครับ คู่นี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้นะฮะนี่นะครับโอ้โหอันนี้เรียกว่า hyper shoe เลยนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ นะฮะ แต่ใช้ไม่เยอะเนื่องจาก ผันไป ultra แล้วเนี่ยนะฮะอีแตะ นะครับอีแตะ แต่มีคู่หนึ่งที่อยากจะบอกว่า แนะนำเลยนะครับสำหรับ เราเรา นะครับนักวิ่งบ้านๆเราเรานะฮะ super shoe ที่ผมจะพูดถึงนี้คือคู่นี้เลยครับ Hoka นะครับเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะเป็น Hoka Rocket X นะครับสอง สุดยอดยังไง เดี๋ยวมาว่ากัน ข้อแตกต่างนะครับ นี่มาดู Rocket X หนึ่ง นะครับ อันนี้วันนี้มาแบบบ้านๆเตรียมตัวแล้วครับ เตรียมตัวจุดพลุ <laughs> เดี๋ยวพอเขาจุดพลุก็ต้อง หลบนะครับไม่ผมเป็นอะไรไม่ทราบตอนนี้ อ้าวนี่นะครับข้อแตกต่างเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดีกว่า นะ นะครับอยู่ที่โฟมนะครับแล้วนอกจากโฟมแล้วเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวมาเทียบกันเลยนะนะครับว่าแตกต่างยังไงนะครับคู่หนึ่งนะครับ กับ กับสอง นะครับ คู่นี้ นะฮะสุดยอดนะครับบอกได้เลยว่าเหมาะมากๆที่จะเป็นรองเท้า super shoe สำหรับ เราเรา นะครับเราเรานี่หมายถึง พวกเราไม่ใช่ Elite เราไม่ใช่บล็อก A นะฮะเราบล็อก B ลงมานะครับ ข้อแตกต่างนะครับ โอ้โห ต่างกันฟ้ากับดินเลยนะ เป็นก็รอกันหลายปีนะ กว่าเขาจะผลิตตัวนี้ออกมา ซึ่งทำได้ดีมากๆ บอกได้เลยว่าดีมากๆ คู่นี้จบทั้งมาราธอนนะครับ ที่ไต้หวันเหตุฉุกเฉินนะครับ ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็ร้อยโลที่เขาใหญ่นะครับ ผมเปิดด้วยตัวนี้นะครับสอง สองลูปแรกนะครับ ห้าสิบกิโลแรกนี่วิ่งด้วยตัวนี้เลย เดี๋ยวมารายละเอียดคร่าวๆกัน อย่างแรกเลยนะครับที่บอกไปนะฮะก็คือเรื่องของโฟม รหัสโฟมอันนี้นะครับก็นะฮะ เอส สี่สิบ นะครับ คูณ สิบห้า วี สิบ วี หกหนึ่งสอง นะฮะ ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ แต่ตัวใหม่เนี่ยนะครับเป็น S นะครับ สี่แปด คูณ สองเก้า นะครับ V หกเก้าหนึ่ง ซี ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ซี ศูนย์ศูนย์สี่ เข้าใจว่าน่าจะเป็นคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์หรือเปล่าที่เขาอัดเข้าไปนะครับ ซึ่งทำให้นุ่มกว่านะครับตัวแรกนะครับ upper ที่แตกต่างกันนะครับ สิ้นเชิงเลยนะฮะ upper ตัวนี้จะเป็น upper ที่บางนะครับนะฮะนึกถึง super shoe ของอีกค่ายหนึ่งนะครับ บางๆเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งของไทยเราเนี่ยนะฮะนะครับ Apex นะฮะรองเท้าทั้งสองคู่นี้ผมซื้อด้วยสตุ้งสตางค์ผมเองนะ เพราะฉะนั้นก็รีวิวแบบฉบับของผมแล้วกันนะครับ ข้อเสียก่อนเลยดีกว่า ของรองเท้าคู่นี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ รองเท้าคู่นี้นะครับโอ้โหดีไซน์ใหม่เก๋มากเลยนะครับ ว่ากันด้วยข้อเสียกันเลยดีกว่า ข้อเสียนะครับ เท่าที่ผมเจอเนี่ยคืออ่ะสองข้อเลยหลักๆนะครับ อันที่หนึ่งเลย ราคาครับ ราคาแรงนะฮะราคาแรงมากนะครับเอ่อแปดพันกว่านะครับ แต่ผมจับมาได้ผมซื้อมาได้ตอนที่เขาลดราคานะครับ ที่ซูเปอร์สปอร์ตนะนะครับเอ่อ หกพันสองร้อย นะครับ ก็ไซส์ ยู เอส สิบสอง นะครับ Hoka ผมจะเพิ่มไซส์นะครับ ปกติผม สิบเอ็ด ครึ่งนะฮะผมจะเพิ่มไซส์เป็น สิบสอง ไม่มีปัญหานะครับนะฮะเรื่องของหน้าเท้านะครับที่กว้างนะครับเอ่อนะฮะผมเป็นคนหน้าเท้ากว้างนะไม่ถึงกับ สอง อี แต่ผมใส่ได้นะครับ ไม่มีปัญหาปกติแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะมีปัญหากับรองเท้า ทั้ง Hoka แล้วก็ของ ไนกี้เนี่ยนะครับจะชอบบีบบริเวณนี้นะครับนะฮะ Alpha Fly สองเนี่ยผมใส่ไม่ได้นะนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมีปัญหาเลยครับวิ่งได้แค่ประมาณสิบกิโลแล้วมันร้อนเลยแล้วก็พองเลยนะครับนะฮะสองข้างเลยนะฮะผมจะชอบมีปัญหานะครับตรงบริเวณนี้นะครับตรงบริเวณอาร์ชของของรองเท้านะครับนะฮะพูดถึงอย่างอื่นนะฮะ upper ที่เปลี่ยนไปนะฮะโอ้โหระบายดีนะครับนะฮะเอ่อเรื่องของเชือกนี้ก็ให้มาเหลือเฟือเลยนะนะครับอันนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดมากนะคือแบบเอาแบบที่ผมใช้มาเลยนะฮะนะครับผมชอบนะบริเวณเอ่อ heel heel counter heel collar เนี่ยนะครับ heel counter ตรงนี้นะครับไม่ค่อยบีบเท่าไหร่นะฮะแล้ว collar ตรงนี้นะครับนะฮะทำเป็นเหมือนแบบสาย speed เลยนะนะครับ support ดีมากเลยนะฮะนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อ traction ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ outsole นะฮะแล้วดูแล้วเนี่ยทนนะคืออย่าลืมนะครับรองเท้านะฮะคือรองเท้าของ Hoka เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องของความทนทานเนาะนะครับไม่ค่อยทน outsole นี่จะไปก่อนเพราะเขาให้มาน้อยแต่คู่นี้เนี่ยให้มาเยอะเลยนะครับเหลือเฟือเลยนะฮะแล้วบอกได้เลยว่าทนแน่นอนนะครับทนยังไงนะครับคือรองเท้าคู่นี้บอกไว้ก่อนนะฮะไม่ใช่อ่าคือตารางอันต้าผมนี่นะครับมีคนถามวันนี้วิ่งวิ่งกี่กิโลผมไม่ต้องถามกิโลหรอกครับเอาเป็นว่าถามว่ากี่ชั่วโมงดีกว่านะครับคือมัน long run ทุกวันนะครับแล้วดูนะฮะคู่นี้ผมบอกได้เลยว่าผมใช้มาแล้วเนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่าห้าร้อยกิโลนะครับไม่ต่ำกว่าห้าร้อยกิโลนะฮะใครที่ติดตามใน Strava ผมนี่จะเห็นเลยนะครับว่าเวลาก่อนที่จะ peak เนี่ยนะฮะในตารางเนี่ยก็มีกระโดดไปสัปดาห์ละเกือบสองร้อยโลก็มีนะครับนะฮะที่ Strava ผมนะฮะนะครับโดมินิกเคนนะครับผมจำไม่ได้แล้วก็ไปดูเอาเองนะฮะโดมินิกเคนเนี่ยนะครับเคนเนตเนี่ยนะครับใครจะติดตามแล้วผมก็อยู่ในในทีมของสล็อตนะครับนะฮะสล็อต running นะครับก็ไปดูได้ติดตามได้นะครับนะฮะนี่คือ outsole ของเขานะฮะส่วนโฟมเนี่ยนะครับนะฮะเรื่องของโฟมเนี่ยนะฮะ PEBA เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าโอ้โหนุ่มมากๆนะครับผมไปได้สัมผัสคู่นี้เนี่ยครั้งแรกที่เซ็นทรัลเชียงใหม่นะครับเป็นร้าน Rev Runner นะครับที่เชียงใหม่แต่คู่นั้นเนี่ยเป็นสีใหม่ละเป็นสีดำนะครับอันนี้เป็นสี โอ จี เนาะที่ออกมาแล้วผมสิ่งแรกที่ผมสัมผัสเลยคือผมขอดูโฟมหน่อยนะครับแล้วไปลองจับจับบีบๆดูโอ้มันนุ่มมากเลยนะครับแต่ติดที่อย่างที่บอกนะครับข้อเสียของเขาคือราคานะครับราคาและข้อเสียอีกอันหนึ่งก็คืออ่าคือ ถ้าเกิน ห้าสิบ กิโลไปแล้วเนี่ยนะครับ ห้าสิบ กิโลไปแล้วเนี่ย จะเริ่มมีปัญหานิดนึงนะครับ ตรงบริเวณ เอ่อ ของผมเนี่ยคือปัญหาของผมคือ หลังเท้าผมจะโก่งนะฮะ จะสูงนิดนึง เพราะฉะนั้น จะเริ่มมีปัญหาบริเวณ ใต้ลิ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างในเนี่ย นะ นะครับ จะมีปัญหาที่ เริ่มเสียดสี เริ่มระคายนะครับ สองอย่างแค่นี้ครับ เท่าที่ผมเจอมานะ บอกตรงๆเลยนะครับ ที่เหลือนี่บอกได้เลย response ดีนะครับ ใครที่ วิ่งแบบ คือไม่ได้เร็วนะครับนะ ไปเรื่อยๆนะครับ บอกได้เลยนะฮะ คู่นี้นี่ไปได้ทุกเพจครับนะฮะ นะครับ ทำมาสำหรับ ทุก ระดับเลยนักวิ่งนะฮะ แต่ผมคิดว่าแนะนำนะครับ ลงทุนครั้งหนึ่งเนี่ย ผมว่าได้รองเท้าที่ดีมากๆเลย แล้วเป็นรองเท้าที่คือฉีกไปเลยนะ จากรุ่นแรกนะครับ ก็วันนี้นะครับมาแบบเนี่ยเทอร์โบนะฮะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะ ถ้าให้ผมเลือกนี่ก็คือเนี่ยแหละครับ เป็นรองเท้าแห่งปีของผมนะครับ ถ้าเป็นพูดถึง super shoe นะนะครับ ในแง่ของ super shoe นะครับ รองเท้าแห่งปีเลยนะครับ เอ่อ แล้วบอกได้เลยว่าปีนี้ถามว่าใช้ เยอะไหมก็มีนะฮะ แต่น้องๆเขายืมไปนะครับ เอ่อ รองเท้า รองเท้า super shoe ผมหลายๆคู่นะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้เลยนะฮะ พอ เอ่อ คือมัน long run ทุกวันนะครับ ผมใช้ใช้คู่นี้แล้วก็สลับกับ แตะนะครับ ค่อยๆเคาะไป ค่อยๆเคาะไป เราไม่ได้เน้นความเร็วนะครับ ก็ Hoka นะครับ ซึ่งเขาเปลี่ยนจากก่อนนะ Hoka One One เนาะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ Hoka นะครับ Rocket X นะครับ Rocket X สอง นะครับ แนะนำเลยนะครับ ของขวัญปีใหม่สำหรับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ยังไม่สายนะครับ เป็นรองเท้าที่อยากจะแนะนำเลยนะครับ สำหรับเราเรา ที่ไม่ใช่ elite นะครับ บ้านๆนะครับ ขอให้จบ นะฮะ วิ่งแล้วจบพอนะครับ ไม่ได้เน้นทำเวลาอะไรนะครับ เป็นรองเท้าที่วิ่งแล้วสนุกมากนะครับ นะฮะ ก็ลองดูนะครับ เผื่อเอ่อมีลดราคานะครับ ช่วงโปร นะฮะ อย่างผมก็เนี่ยแหละครับ หกพันสองร้อย ผมจับมาได้ก็ เอา อย่างน้อยๆ ก็ได้ super shoe มานะครับ วันนี้รีวิวแบบ อ่า เห็นหน้านิดเดียวนะฮะ เพราะว่ามีหลังไมค์มาบอกโอ้ไม่ต้องเห็นหน้าคนรีวิวได้ไหม อ่า จัดให้ครับนะฮะ ก็ Hoka Rocket X สอง ของขวัญปีใหม่นะครับ สำหรับงานที่กำลังจะมามาราธอน นะครับ หลายๆ เมเจอร์ของไทยเรานะฮะ ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ยังไม่สาย แนะนำครับ Hoka Rocket X สอง นะครับ ก็ปีใหม่นี้นะครับ ขอให้สุขภาพทุกคนแข็งแรงนะครับ ทำเวลาได้ดีนะครับ ตั้งเป้าหมาย บรรลุเป้าหมายของแต่ละคนนะครับ ของแต่ละงานนะครับ และ ที่สำคัญก็คืออุปกรณ์นะครับ รองเท้าต้องมีแนะนำครับคู่นี้ครับ Hoka Rocket X สอง ไว้พบกันใหม่นะครับปีหน้านะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ร่ำรวยเฮงๆนะครับ และที่สำคัญนะฮะใครที่อยากได้ New พี บี ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะทำ ซ้อมให้ถึงนะฮะนะครับรองเท้ามันก็แค่ อุปกรณ์ช่วยตัวช่วยอย่างหนึ่งนะครับ สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ ไว้พบกันนะฮะ ส่วนรายการของแต่ละคนจะมีอะไรนะฮะก็ขอให้สมหวังนะครับ ไว้เจอกันนะครับที่จุดสตาร์ท สองพันยี่สิบสี่